สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวงานเสื้อทีมนะคะ สีสันสวยมากนะคะ ลายเสื้อนะคะ เรียกว่าเป็นลายพรางค่ะ ลายพรางแล้วก็มีการเล่นแถบสีนะคะ ของแถบธงชาติไทยด้วย ก็จะเป็นสีหลักนะคะ สีหลักจะเป็นสีเหลืองค่ะ แล้วก็จะมีเล่นลายพรางเป็นสีเทา เทาก็จะมีทั้งเทาอ่อนเทาเข้มนะคะ ปนกันอยู่ในลายเสื้อ จะเป็นการคละลายของลายพรางนะคะ งานจริงสวยมากนะคะ สีเหลืองสดมาก ไปไหนเห็นชัดแน่นอนค่ะ แล้วก็จะมีลายที่เป็นลายพาดของธงชาตินะคะ ก็จะมีแดงขาวน้ำเงินนะคะ ตรงนี้ก็เท่มากเช่นกัน แล้วก็เพิ่มเติมนะคะ ก็คือเรื่องของคอเสื้อค่ะ คอเสื้อจะเป็นคอ วี นะคะ เล่นตัดขอบด้วยสีดำค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานกราฟิกกันใกล้ๆกันนะคะ งานด้านหน้านะคะ เห็นชัดมากนะคะ ชื่อทีมเด่นมากเลยก็คือชื่อทีมโคตรลิงนั่นเองค่ะ มาจากทีมงานโคตรลิงนะคะ โลโก้จริงเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ โลโก้จริงนี่เลย เนี่ยค่ะ โลโก้จริงก็สวยมากนะคะ รวมไปถึงงานเย็บนะคะสำหรับลูกค้าที่สั่งงานเสื้อนะคะ งานแบบคุณภาพนะคะ ให้ดูตะเข็บด้านข้างตรงนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตะเข็บด้านข้างจะเป็นตะเข็บแบบสองชั้นนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ได้งานเสื้อไปนะคะ สบายใจได้เลยงานเสื้อคุณภาพสวยคมแล้วก็ชัดมากๆนะคะ รวมไปถึงงานเย็บที่ดีมากๆแน่นอนนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมนะคะ ให้ดูพวกของงานกราฟิก งานกราฟิก งานพิมพ์นะคะ ที่เห็นภาพจริงจะคมชัดมากนะคะ ทั้งตัวคมชัดทั้งตัวรวมไปถึงโลโก้นะคะเนี่ยแล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ที่เห็นเป็นลายจุดๆเส้นๆ อันนี้ไม่ใช่ว่าเอ๊ะงานหมึกไม่ดีหมึกเสียไม่ใช่นะคะ มันเป็นดีไซน์ของงานเสื้อที่เพิ่มเติมเรื่องของความเท่เข้ามาเหมือนกันเอ่อเล่นสีสันเล่นลายเสื้อนะคะ แล้วก็ให้ดูนะคะ งานลายกราฟิกเนี่ยค่ะ ภาพจริง ภาพจริงเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าเต็มๆนะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะเป็นด้านหน้าของเสื้อสองตัวนะคะ นอกจากลายพื้นเสื้อเป็นลายพรางสีเหลืองแล้วก็จะมีความเด่นเพิ่มเติมก็คือตัวลายน้ำที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ที่เป็นลายเส้นสีดำพอตัดกับเสื้อสีเหลืองก็เลยทำให้งานยิ่งลายเส้นนะคะ ยิ่งโดดเด่นมากขึ้น ภาพลิงที่เห็นนะคะ ภาพใหญ่มากนะคะ เกือบเต็มตัวเสื้อเลยครึ่งตัวเลย ก็คือชัดแล้วก็เด่นมาก และที่สำคัญงานทุกงานทั้งด้านหน้าด้านหลัง รอบตัวเลยนะคะ งานคมแล้วก็ชัดมากนะคะ ให้ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังกับด้านหน้านะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นธีมเดียวกันก็คือลายพรางทั้งด้านหน้าด้านหลังแล้วก็แขนเสื้อนะคะ ด้านหลังก็จะเขียนเห็นชัดแล้วก็สวยมากนะคะ ตัวหนังสือโคตรลิงนะคะ แล้วก็จะมีรูปโลโก้เป็นรูปรูปลิงนะคะกำลัง กำลังเท่เลย <laughs> ใส่หมวกเท่ๆอยู่นะคะ ก็สำหรับใครอยากได้เสื้อทีมนะคะ สวยๆงานคุณภาพแบบนี้ก็ลองมาคุยไอเดียกันได้นะคะ มีลายเสื้อแบบไหนที่ต้องการนะคะ ยินดีมากเลย สนามศุภชุดกีฬานะคะ ของเราจัดให้ได้หมดนะคะ สีที่อยากได้แบบที่อยากได้ลายที่อยากได้รวมไปถึงโลโก้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทีมงานโคตรลิงนะคะ ลายนี้ก็สวยไม่ซ้ำใครเลยค่ะ รวมไปถึงโลโก้ภาพลิงด้วยงานจริงสวยมาก โลโก้ทีมก็สวยอยู่แล้วนะคะ ขอบคุณทีมงานโคตรลิงนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ